วุ่นอีกจุดค่ะ นาทีศรีสะเกษเดือด รวมตัวไล่เขมรบ้านแซไปรออกจากพื้นที่แฉพฤติกรรมเป็นสายส่งข่าวให้กัมพูชา จากกรณีที่สถานการณ์บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ชาวกัมพูชารวมตัวกดดันทหารไทย ประท้วงป้ายแจ้งเตือนให้ออกจากพื้นที่ลุกล้ำอธิปไตยไทย ของนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการสระแก้ว โดยชาวกัมพูชาประกอบไปด้วยผู้ชายผู้หญิงเข้ากดดันทหารไทยที่อยู่แนวหน้า โดยมีวัยรุ่นชาวกัมพูชาใช้ท่อนไม้เป็นอาวุธ ขนาดประมาณ สอง เมตร ในขณะที่ทหารกัมพูชายืนคุมเชิงอยู่ด้านหลังพร้อมถ่ายคลิปวิดีโอ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะเกิดเหตุพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่ง อยู่ระหว่างตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการกองกำลังบุรพาจังหวัดสระแก้ว จากนั้นกองทัพภาคที่หนึ่งชี้แจงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสระแก้วว่า เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สาม กันยายน หกแปด ที่ผ่านมา จังหวัดสระแก้วร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการติดป้ายประกาศให้ประชาชนชาวกัมพูชาจำนวนกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน ย้ายออกจากพื้นที่ลุกล้ำบริเวณบ้านหนองจาน และบ้านหนองย่าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว อันเป็นพื้นที่ฝั่งประเทศไทย นอกจากนี้กัมพูชายังใช้สถานีวิทยุท้องถิ่นประกาศเรียกร้องให้ประชาชนทั่วทุกพื้นที่มารวมตัวกันที่บ้านหนองจานฝั่งกัมพูชาให้ได้มากที่สุด เพื่อกดดันให้ฝ่ายไทยยุติการรุกรานพวกตน หรือถอนรั้วลวดหนามหีบเพลง และป้ายประกาศขับไล่ออกให้หมดจากพื้นที่ ต่อมาชาวกัมพูชาในหมู่บ้านหนองจานและบางส่วนที่ได้รับเงินจากกำนันลี ผู้มีอิทธิพลฝั่งกัมพูชา เริ่มทยอยกันมารวมตัวที่บ้านหนองจานอีกครั้ง เพื่อกดดันไม่ให้กองกำลังฝ่ายไทยผลักดันและเข้ารื้อถอนบ้านเรือนของชาวกัมพูชา ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือน กำนันลีได้ให้รถพ่วงข้างนำน้ำดื่มอาหารเข้ากล่องทยอยเข้าไปแจกจ่ายแก่กลุ่มชาวบ้าน นอกจากนี้กลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ของกัมพูชาก็ได้ทยอยเข้ามาสร้างคอนเทนต์กันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเกิดความวุ่นวายอีกครั้งหนึ่ง อีกหนึ่งจุดนั่นก็คือที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวานนี้ หก กันยายน หกแปด เพจกรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ได้โพสต์คลิปพร้อมกับระบุข้อความว่า วันนี้ชาวบ้านรวมตัวการประท้วงขับไล่ชาวเขมรที่อยู่บ้านแซไปรให้ออกจากชุมชน เนื่องจากไม่พอใจที่มีพฤติกรรมเหมือนเป็นสายส่งข่าวให้กับทางกัมพูชา พื้นที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษติดด่านชายแดนช่องสงาม
ผมจะพูดผิด มันจะไม่เป็นกลาง อ่าเดี๋ยวเอาถ่ายยังครับ
ยกมือยกมือ
เอายกมือไว้ใครเห็นด้วยที่ รับรางเขมรชาวต่างด้าวออกจากหมู่บ้าน เสร็จยังครับ
อัดวิดีโอ
อัดเลยครับอัดเลย ชาวกัมพูชาออกจากหมู่บ้านของเราเอาเอาเฉพาะหมู่บ้านเราเรามีอำนาจแค่ให้จากหมู่บ้านเออจากประเทศไทยเราไม่มีอำนาจ